สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำทุกท่านนะครับ โอ้โห เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้ผมได้ไปเจอหลักฐานเด็ดเลยนะครับ ที่นำมาหักล้างคำพูดต่างๆของติ่งหมอลำนะครับ ติ่งหมอลำรุ่นน้ำหมาก ที่เคยเหยียดหยามด้อยค่าบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ ที่กล่าวหาว่าบอสบิ๊กมาแต่ตัวมาเกาะหมอลำหากินจนร่ำรวยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน แต่ความเป็นจริงนั้นนะครับ ใครกันแน่ที่พากันสร้าง พากันจนร่ำรวยมหาศาลนะครับ เป็นเพราะความสามารถของเด็กหนุ่มคนนี้แท้ๆนะครับ ที่พาหาพาทำทุกสิ่งจนพลิกนะครับ พลิกทุกสิ่งทำให้องค์กรของหมอลำนี่เจริญรุ่งเรืองพีคสุดขีดนะครับ ในช่วงนั้น ติ่งหมอลำกล่าวหาบอสบิ๊กนะครับ มาแต่ตัว แต่ติ่งหมอลำเนี่ยหารู้ไหมว่าเขามาแต่ตัวจริงไหมนะครับ แท้ที่จริงแล้ว เขาพาสมองอันชาญฉลาดของเขานะครับ สมองอันชาญฉลาดของเขาที่หากินทางออนไลน์จนร่ำรวยนะครับ มีรายได้มากมายมหาศาล แม้กระทั่งหมอลำเองก็ยังยอมรับในเรื่องนี้นะครับ แต่ว่าติ่งน้ำหมากติ่งหมอลำเนี่ย ติ่งหมอลำรุ่นน้ำหมากก็ยังไม่ตื่นนะครับ ก็ยังมาแซะเขาอยู่ดีหาว่าเขาเกาะเมียกิน เกาะเมียหากินจนร่ำรวยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านมาชมคลิปนี้กันนะครับ แล้วเราจะรู้ว่าอะไรคืออะไรนะครับ
ขึ้นอยู่กับความขยันของเรา
หมายถึงของข่อย อืมเงินเดือนยูทูบของข่อยน่ะหลายกว่าคุณหมอเลยพี่น้องนะครับผมเอาแค่นั้นนะครับเออเอาเปรียบเทียบง่ายๆนะครับผมคุณหมอแล้วคนกับฉีดเดือนนึง
หลายก็พออ
หลายก็พอออกพี่น้องอ่าถ้าเราอยากเราไม่อยากระบุจำนวนมันจะกลายเป็นโอ้อวดนะครับผมเพราะว่าแฟนคลับถามเข้ามาเยอะวันนี้เพิ่งเห็นคอมเมนต์ล่าสุดว่าวันวันมาทำอะไรทำมาหากินอะไรวะไอ้เด็กคนนี้ทำมาหากินอะไรวะก็เลยว่านี่แหละเป็นยูทูบเบอร์เป็นยูทูบเบอร์ผมมีงานรีวิวนะครับผมมีงานรีวิวแบรนด์ใหญ่ๆแบรนด์อาทิเช่นแบรนด์ซุปไก่สกัดแบรนด์ครีมพรอ่ารีจอยอะไรก็มาจ้างผมนะครับผมไม่ได้นั่งอยู่เฉยๆนะครับอ่าผมทำยูทูบเบอร์ผมได้เงินจาก YouTube อันแรกได้เงินจาก YouTube นะครับผมได้เงินจาก YouTube ปุ๊บข้อสองคือจากงานรีวิวเป็นรับสองข้อสามคือเป็นงานร้องเพลงครับผมได้เงินสามส่วนนี้ครับตอนนี้ตอนนี้ปัจจุบันนี้ล่าสุดนะอ่า
สามยังก่อน
สามส่วนเดี๋ยวจะบอกอีกทีนึงส่วนที่สี่ได้เงิน YouTube ตอนนี้นะครับผมแล้วก็อ่ารีวิวแล้วก็ร้องเพลงตอนนี้เราเพลงมาชนะไปก่อนนะครับผมตอนนี้ขายแป้งด้วยครับผมขายแป้งนะครับผมมีสี่อย่างครับเงินผมเข้าตอนนี้สี่อย่างนะครับเนี่ยอาชีพของผมเนี่ยคือสี่อย่างทำยูทูบเบอร์ได้เงินเดือนทุกเดือนอยู่แล้วตายตัวรีวิวเดือนน้อยเดือนมาก ร้องเพลงเดือนน้อยเดือนมาก
นี่แหละครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ไม่ได้เป็นดังติ่ง รุ่นน้ำหมากของหมอลำเข้าใจแต่อย่างใดนะครับ ที่หาว่าเขามาแต่ตัวนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านแท้จริงแล้วเขามีทรัพย์สินเงินทอง รายได้มากมายจากการทำออนไลน์นะครับมหาศาลเลยนะครับ ซึ่งติ่งหมอลำรุ่นน้ำหมากนี่เขารู้ไม่ทันโลกออนไลน์นะครับก็เลยไปด้อยค่าเขาเหยียดหยามเขานะครับ หาว่าเขามาเกาะเมียหากินนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน เราไปอ่านคอมเมนต์ของบรรดาชาวเน็ตกันนะครับว่าพวกเขามีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านคอมเมนต์แรกบอกว่า พวก เอฟ ซี พอพอมึงมาฟังดู ว่าเขามีรายได้หรือเกาะเมียเด็ก แก่แล้วไม่รู้จักหาความรู้เชื่อมาเม้นว่าเขา แล้วทีนี้รู้ยัง ว่าเขาเอาเงินที่ไหนมาซื้อที่เมีย เขามีความคิดเขามีหลักฐานมึงไปถาม คนของมึงก่อนโกงเงินผัวสามร้อยล้านบาทนะ ทำไมไม่ออกมาแจงเงียบกริบเลิกโง่ได้แล้ว พวกใจบอดนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเขามีหลักฐานทุกอย่างนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าใครบอกว่าทำ YouTube ไม่ได้เงินมากอย่างนั้นจะมีคนทำเยอะแยะหรือนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าชัดเจนมากเลยค่ะนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าตอนไปคบพอพอเรายังไม่เห็นด้วยผู้หญิงดูมีประสบการณ์ด้านผู้ชายเยอะเพราะชอบพูดว่าผยบไม่กล้าทำอะไรตัวเองสักทีลีลานะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าหลักฐานจะแน่นขนาดไหนก็สร้าง เอฟ ซี เท่าๆก็ว่าเขาอยากได้สมบัติเมียคือเก่าเกาะเมียดังคือเก่าซุมตาบอดนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าค่อยเชื่อจ้าบิ๊กนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าน้องบิ๊กถึงเด็กน้องขยันเกินเด็กถึงแม้ว่าถึงแม้พอพอจะเป็นหมอลำดังมีรายได้เยอะก็จริงแต่มีองค์กรเยอะต้องรับผิดชอบแต่น้องบิ๊กมีรายได้เข้าอย่างเดียวนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน อันนี้ก็เป็นเหล่าบรรดา เอฟ ซี ต่างๆชาวเน็ตนะครับที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์ของชาวเน็ตเหล่านี้นะครับเขารู้ว่าหาเงินทางออนไลน์มันมีรายได้มากมายมหาศาลเพียงใดนะครับมีแต่ติ่งรุ่นน้ำหมากของหมอลำนะครับไม่ไม่รู้โลกนะครับไม่ทันโลกออนไลน์ ก็เลยเอาความคิดของตนเองเนี่ยไปด้อยค่าเขานะครับหาว่าเขามาเกาะเมียหากินนะครับจริงๆแล้วบอสบิ๊กนี่แหละเป็นผู้นำพาหาเงินนะครับพาเมียหาเงินได้นับไม่รู้กี่ร้อยล้านนะครับ หากไม่มีบอสบิ๊กนี่หมอลำนี้คงไม่มีปัญญาหาเงินร้อยล้านได้แน่ๆนะครับ ก่อนหน้านั้นเธอเป็นหมอลำมาตั้งนานไม่เคยได้ข่าวเลยว่าเธอหาเงินได้ร้อยล้านนะครับตั้งแต่มีบอสบิ๊กเข้ามานี่แหละครับ เอฟ ซี ทุกท่านอันนี้คือความจริงนะครับ